ใส่ระดับ4 ตันกว่านะครับดู สับปะรดอีกแล้วครับสับปะรดโอ้โห รถสับปะรดนี่เขาใส่กันสุดยอดเลยนะคันนี้4 ตันกว่านะครับนะฮะ เป็นไทเกอร์เครื่อง 2L ครับ ยังไหวอยู่ฮะ ยังไหวอยู่คันนี้ ล้อหน้าก็ใส่18ครับ265 35ขอบ18วัยรุ่นยางบางครับ ไทเกอร์ครับ ดูสิ ไม่ธรรมดาเชียว กระบะเลดนะฮะคันนี้ครับ คันนี้จะดามคัสซีนิดนึงนะครับ ดามคัสซีหน่อย ป้องกันเพื่อไม่ให้คัสซีหักนะครับ4 ตันกว่าก็ใส่ได้เป็นกระบะเลดนะครับคันนี้ทำการเว้าซุ้มช่วยนิดนึงนะฮะ ใส่ล้อ14เหมือนกันครับ เห็นไหมเขาลอย ใส่ล้อ14เว้าซุ้มช่วยนิดนึงนะครับ เรามาดูทรงแหนบกัน ใช้แหนบหนาเหมือนกันครับ แหนบหนาผสมแหนบบาง รถรุ่นเก่าก็ยังเร้าใจอยู่ยังใช้งานได้ดีนะจ๊ะ สับปะรดครับนี่เต็มคันเลย ก็ต้องบอกว่า4 ตันฝานี่แน่นอนแน่ๆครับ รถใช้งานได้จริงครับ ปรับแต่งช่วงล่างกันนิดหน่อย มาขอแอบมุดใต้ท้องดูนิดนึงนะครับ ช่วงล่างแน่นมากครับดูครับช่วงล่างเขา ตรงเต้งสามารถปรับระดับได้นะครับ ยาวก็ได้สั้นก็ได้นะฮะ ดูครับ ช่วงล่างบึกมาก บึกบึน แต่รถบรรทุกหนักๆต้องใส่เพลาลอยนะครับ บรรทุกแล้วจะมั่นใจ เมื่อเราใช้เพลาลอย วาล์วซุ้มช่วยนิดนึง เห็นไหม โอ้โหระดับ4 ตันกว่านี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ อาจจะเป็นรถรุ่นเก่านิดนึง แต่ถ้าเราปรับแต่งดีๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาบรรทุกได้เช่นเดียวกันนะครับ วิ่งสับปะรด เพื่อนๆสายงานสับปะรดก็คงจะต้องรู้เนาะว่า สับปะรดที่ก็ตัดหัวตัดท้ายอย่างเงี้ยเหลือแต่ลูกเนี่ยฮะต้องบอกว่าหนักจริงๆแล้วเขาเรียงได้โอ้โหสวยมากเลยครับดูดิฮะ เรียงได้สวยงาม สวยงามเลยครับดูเลยฮะ บรรทุกได้จริง ไทเกอร์ครับไทเกอร์เครื่อง 2L เจ๋วไหม ทรงสวยด้วยครับ ใช้กระบะเลสก็ดีนะครับ จะได้ไม่ขึ้นสนิมง่าย ใช้กันได้ยาวๆเลย สวยไหมครับ ปรับแต่งกันนิดหน่อย ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้นะ หรือว่าไม่ปรับแต่งก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะเอารถรุ่นเก่าๆ เอามาใช้งานได้เหมือนกัน แต่ต้องมีวิธีการปรับแต่งให้มันถูกต้อง ให้มันแข็งแรง ไม่อย่างนั้นมันจะรับไม่ไหวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคัสซี หรือเป็นกระบะ รถรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับ เขาจะอาจจะมีความแข็งแรงน้อยกว่ารถรุ่นใหม่ๆ คัสซีจะเล็กกว่า เราก็ดามคัสซีช่วยก็ได้ครับ วัยรุ่นยางบาง สวยงามเลยคันนี้ ใส่ของแล้วทรงสวยมาก หน้าเชิดท้ายต่ำ ได้สูตรเลยครับ เห็นไหม หน้าเชิดเชิดท้ายต่ำๆวัยรุ่นชอบครับ เอาละ พาเพื่อนๆมาชมนะฮะ รถไทเกอร์ครับ เครื่อง 2L ใช้งานได้จริงครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ รักนะ จุ๊บๆ บ๊ายบายครับ